ว่าไงรูปหล่อ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ
รณชัย
ครับ
วันนี้ซ้อมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเอ่อพักแล้วเริ่มเบาแล้วครับ
เริ่มมาละทำหนักยังไง
ครับผม น้ำหนักร้อยยี่สิบแปดครับ
มาเริ่มเริ่มคุมหรือยัง
ครับ ก็เกินอยู่สองสองสามโลครับ
สามโลวันนี้วันพฤหัสต่อยวันอาทิตย์
ครับผม
สามโลนี่ถือว่าชิวๆเลยนะ
ครับผม
เออเออมาซ้อมที่สิงห์มาวินกี่วันแล้วครับ
ก็สองอาทิตย์ครับ
เป็นไงร่างกาย
ก็เก้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใครปั้มซ้อมให้บ้างครับ
ก็มีตะเภาแก้วแล้วก็
โอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เดโชครับ แล้วก็ซีอุย
เออ เอาแผลที่นี่หายยังเนี่ย
แล้วก็ หายแล้วครับ
อ๋อเป็นเป็นรอยเฉยเนาะ
ครับผม
เจอกับวิวเป็นไงบ้างเจอวิวคือเคยขึ้นรายการเจอกันแล้วนี่
ครับผม
แต่ไม่ได้ต่อย
ครับ
แต่ว่าวันอาทิตย์นี้ต้องเจอละเป็นไงเจอวิว
ครับผม ก็สนุกครับ ก็ฝีมือด้วยกันครับ
เออเออใครรุ่นพี่
ผมครับ
เออรุ่นพี่เนาะเออเออเออมันจะยากไหมมันจะชกยากไหมเจอกับทรงแบบเนี้ย
ครับผม ก็ยากเหมือนกันครับ อยู่ที่จังหวะครับ
จริงจังหวะใช่ไหม เออ
ครับผม
เคยเจอมวยฝีมือจุกจิกแบบนี้ไหม
ก็เคยเหมือนกันครับ
เยอะนะ
ครับผม
แล้วแก้ทางยังไงอะครับแบบเนี้ย
เอ่อเราสามยกเราก็ดูก่อนครับถ้าเราสู้นอกไม่ได้เราก็
อ่าอ่าอ่า ใน
ต้องในครับ
อ๋อแพ้ทางมวยทรงนี้ไหมเจ
ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างครับ
ไม่ไม่ถึงกับแพ้ทาง
ครับผม
อืมแล้วเน้นอะไรเป็นพิเศษการซ้อมไปนี่
อ๋อก็ทุกอย่างเลยครับ
อย่างเลย
ครับผม
โดยเฉพาะแข้งซ้ายปะ
ครับผม
เออไฟนี้วางแผนยังไงเราจะเดินก่อนหรือว่าจะถอยก่อนหรือดูจังหวะอีกที
เราก็
ชิงจังหวะ
ชิงจังหวะครับ อยู่กลางเวทีแล้วครับ
อ๋อ ใครใครเป็นรองก็ต้องเดินแหละเนาะใช่ไหมก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
เออโอ้ยไม่ได้ต่อยกี่เดือนแล้วเนี่ยเจ
สามเดือนครับ
ไฟสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
ก็โฟกัสครับ ชนะโฟกัส
อ๋อที่ที่ตะวันนามันมีมีผลไหมสามเดือนต่อยที
ก็น่าจะมีผลครับ
มันจะอืดไหม
น่าต้องดูบนเวทีครับ
เออแต่ก็ซ้อมนานเหมือนกันไฟนี้ถึงเดือนไหม
ครับผม ก็ซ้อมมาตลอดครับ
อ๋อเอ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 อมีอัดฉีดไหมครับไฟนี้
ก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วทุก
ต่ำๆแสนหนึ่งครับ
ทุกไฟอยู่แล้วครับขั้นต่ำแสนหนึ่ง
ครับ
อ๋อโอเคเลทเป็นต่อหรือเป็นรองเจ
น่าจะเลือกต่อครับคนนี้
อ่ะ
<laughs> ครับผม น่าจะสูสี
หรือคิดว่าเลทเราจะเป็นต่อหรือเป็นรองน่าจะเบียดเนาะ
เบียดครับ
อ๋อเอออ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยครับน้องชาย
ก็ฝากถึง เอฟ ซี รณชัยแล้วก็ เอ่อค่ายมวยสิงห์มาวินครับ ก็วันอาทิตย์นี้ก็เต็มร้อยแน่นอนครับ
อืมฝากอะไรถึงน้องวิวหน่อยไหมน้องวิวดูอยู่
ก็วันอาทิตย์นี้เจอกันแน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณครับผม